สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ผม ชวนมาแลอุง เพื่อนๆมาแลอุงนะครับ ที่ บนเขาที่ผมต่อไว้นะครับเนี่ยครับ นี่ครับ ดูครับนี่ข้างในนี้คือทำรังเต็มเลยครับ แต่ยังยกไม่ได้ ครับ ยกไม่ได้ เพราะว่า มันยาแน่นครับ จึงมันยังไม่มีไข่ เริ่มเลยครับ นี่ผมต่อมาไม่นานที วันนี้จะพา ทุกท่านชมสักสามรังนะครับ ผมต่อไว้สามรัง อันนี้บีตาลิสครับ บีตาลิส ดูครับ ต่อหายครับไม่ยากครับ รังนี้สวยมากเหมือนกันครับ เนี่ยผมพา ชวนเพื่อนๆไปเลยทางอื่นแล้วนะครับ คนละเข้ากันแต่ผมจำเป็นต้องไปเลยหมด กลัวว่ากลัวขึ้นหมดขึ้นนะครับ นี่ชวนเพื่อนมาเลยทางอื่นแล้ว นี่ใกล้จะถึงรังที่สองแล้วนะครับ นี่รังที่สอง ครับ นี่รังที่สองนะครับ ท่านดูนะครับ นี่รังที่ คือ ตัวเยอะครับ บินข้าวบินดอยเยอะ นะครับ รังนี้ใหญ่ครับใหญ่เหมือนกัน นะครับ ดูนะครับ นี่ก็ไม่นานนะครับยกได้ วันนี้พาท่านชมสามรัง นะครับ ไอ้บีตาลิสต่างนั้นครับ ผมเลี้ยงบีตาลิสมัน น้ำผึ้งเยอะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมรังที่สามแล้วนะครับ อย่างนี้ ดูวันกันมากครับ ไปชมรังที่สามพร้อมๆกันครับ นี่ใกล้จะมาถึงรังที่สามครับ นี่รังที่สามครับ นะครับรังนี้ต่ำ นะครับ นี่ครับ รังที่สามอยู่กลางถึงดินเลย นะครับให้ท่านชม ดูนะครับตัวเยอะครับ ตัวเยอะมาก นะครับ โยน ไม่อยู่จากชื่อนะครับ ไม่เยอะครับ เนี่ยครับ นี่รังที่3ถ้าท่านต้องการต่อนะครับ ท่านต่อได้เลยต่อแบบของผมต่อนี่ คือจะได้ทุกรังครับ อันนี้ก็เบตเตอรี่ครับ นี่ต้องไว้ให้หน้าแน่มันเนี่ยครับ เปิดดูก็ดูแหลเมนครับ เปิดนี่แหลเมน ตัวเยอะครับ วันนี้ให้ดูสามรังนะครับ ให้ท่านชมสามรัง ต่อมันเข้ายังไล่รังครับ แต่วันนี้ให้ดูสามรังก่อน ให้ชมกันนี้นะครับสวัสดีครับ